มาเก็บตกเบื้องหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เสมอกับอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งกันหน่อยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันก็รู้สึกถึงความน่าเสียดายนะฮะที่ทัพปีศาจแดงเนี่ยนะครับไม่สามารถเก็บชัยชนะในเกมลีกได้สองนัดติดต่อกันสักทีนะครับในฤดูกาลนี้เตะมาโอ้โหจนจะจบฤดูกาลอยู่แล้วนะแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่เคยชนะเกมลีกสองนัดติดต่อกันมาก่อนเลยนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยนำอาร์เซนอลก่อนด้วยนะครับจากฟรีคิกของบรูโน่ แฟร์นันด์สนะฮะแล้วมีโอกาสอีกมากมายเลยนะครับที่โดนปฏิเสธโดยดาวิดรายานะครับก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายแหละครับกับการที่ลูกทีมของรูเบน Amorim เนี่ยเล่นกันได้ดีนะครับทำกันได้ตามแผน ในภาพรวมเนี่ยถือว่าเกินคาดมากๆนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อเทียบเมื่อเทียบกับ หลายๆเกมที่ผ่านมานะครับทีนี้เราลองมาลงลึกในรายละเอียดกันหน่อยครับกับรูปแบบการเล่นของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้ที่รูเบน Amorim เนี่ยเลือกใช้งานนะครับซึ่งถ้าเราดูกัน ระหว่างเกมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในจังหวะที่แมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายครองบอลเนี่ยนะครับก็จะเล่นในหลักสูตรหลังสาม สาม สี่ สอง หนึ่งตามปกติเนี่ยนะครับแต่พอในจังหวะที่ไม่มีบอลหรือว่าจังหวะที่ต้องเล่นเป็นฝ่ายตั้งรับเนี่ยนะครับทัพปีศาจแดงของรูเบน Amorim เนี่ยก็จะเล่นในลักษณะคล้ายๆกับ ห้า สาม สอง หรือ ห้า สี่ หนึ่ง กันเลยทีเดียวนะครับก็แน่นอนว่ากลยุทธ์ของ Amorim ในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นการเน้นการรับเหนียวแน่นและรอสวนกลับนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมในบ้านก็แล้วแต่นะครับซึ่ง Amorim เองเนี่ยเขาบอกว่าลูกทีมของเขาเนี่ยมักจะทำได้ดีเมื่อ ได้ใช้หลักสูตรแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่าให้ไปต่อบอลเอ่อเล่นกันหลายจังหวะเนี่ยแมนเต็ดก็ชอบจะทำเสียบอลกันเองแล้วก็มักจะโดน turnover มาแล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการเสียประตูนะครับโดยเฉพาะกับเวลาที่เล่นกับทีมใหญ่เนี่ยนะฮะแม้แต่ก็จะไป เล่นเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วค่อยอาศัยจังหวะฉาบฉวยจากผู้เล่นที่มีความรวดเร็วเนี่ยทำเกมโต้กลับไปยิงนะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยผมก็เห็นแผนการว่าเขาเน้นการโจมตีไปทางฝั่งของริคาโดคาราฟิออลี่นะครับซึ่งประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำจากฟรีคิกของบรูโน่แฟร์นันด์สเนี่ยมันก็เริ่มมาจากคาราฟิออลี่ที่เสียบอลนะครับก่อนที่จะเป็นเลนโดรทอสซานะฮะไปตามเก็บงานและเสียฟรีคิกก่อนที่จะเป็นเพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสที่ยิงเข้าประตูไปนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยยังมีโอกาสอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยิงของนุแซมัสวีนะครับที่ไปติดขาของดาวิดรายานะฮะมีจังหวะที่ราซูซอยลุนเนี่ยโอ้โหหลายๆคนก็พูดถึงจังหวะนี้นะครับว่าแกแต่งตัวช้าไปหน่อยนะครับน่าจะฉกฉวยความผิดพลาดของกองหลังอาร์เซนอลผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยได้ดีกว่านี้เพราะตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ในเขตโทษแล้วนะครับเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ประตูที่สองหลายครั้งหลายคราครับแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับกลับกลายเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยมาได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากเดคันไรซ์นั่นเองซึ่งช่วงหลังก็ชอบทำแสบใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะสำหรับเดคันไรซ์นะครับก็ต้องบอกครับว่าในภาพรวมเนี่ยผมว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแทบจะทุกคนนะทำผลงานได้ดูดีมากๆนะครับแม้แต่กระทั่งนักเตะที่เรา เอ่อเคยวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดกับเขาอย่างดิโอโกดาโลเกมนี้ผมว่าเขาก็ไม่ได้มีช็อตที่ทำให้เรารู้สึกถึงความเอ่อหงุดหงิดง่ามเท้าอะไรมากมายนักนะฮะก็ถือว่าดีกว่าเกมที่มันผ่านมาแล้วกันนะครับโดยเฉพาะกับลูกที่เขาเปิดให้นุสไซมาซาวีเนี่ยได้ยิงในกรอบเขตโทษเนี่ยนะครับลูกนั้นโอ้โหถ้าเข้าไปนี่จะเป็นการเข้าทำที่ perfect มากๆเลยนะครับก็เรียกว่าหลายๆคนมีประโยชน์อาเลฮันโดกานาโชนัดนี้ก็ต้องบอกว่าเข้มเลยนะครับเพราะว่าหลักสูตรการเล่นโต้กลับเนี่ยต้องการความรวดเร็วจากเขาอยู่แล้วนะครับบรูโน่ แฟร์นันด์ก็ตามมาตรฐานอยู่แล้วแบกทีมอย่างสม่ำเสมอนะฮะและเกมนี้ก็ยิงประตูได้อีกนะครับกาเซมิโร่ก็ช่วยได้เยอะนะครับเรื่องของการสกัดลูกสำคัญสำคัญนะฮะ เอ่ออีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่า เอ่อเกินคาดนะครับก็คือวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับตอนแรกน่ะออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ไปไปมากลายเป็นคนที่สกัดบอลจังหวะสำคัญสำคัญได้หลายครั้งนะครับก็ถือว่าเกินคาดอีกคนหนึ่งนะครับส่วนนุสไซมาซาวีเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าเนียบจริงเนียบมากๆเลยกับการเล่นเกมรับของเขาแล้วก็เกือบจะยิงประตูได้ด้วยนะครับก็ในภาพรวมที่อย่างที่ผมบอกนะว่าแมนเต็ดเนี่ยทำได้ดีเกินคาดหลายๆคนเลยนะครับทีนี้เรามาดูสถิติหลังเกมกันหน่อยครับอ่ะขออภัยอย่าเพิ่งไปดูสถิติหลังเกมนะครับก็มาพูดถึงเรื่องจบเกมกันหน่อยนะครับก็ทำให้ตอนนี้นะฮะ เอ่อเรื่องราวของการลุ้นแชมป์เนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะเทไปทางลิเวอร์พูลแบบค่อนข้างจะชัวร์แล้วล่ะนะฮะอาร์เซนอลตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สิบห้าแต้มนะครับณเวลานี้นะฮะก็เท่ากับว่าตามหลังลิเวอร์พูลเนี่ยถึงห้าเกมด้วยกันนะครับทีนี้ไม่ต้องมาขอบคุณพวกผมนะเพราะว่าพวกผมเนี่ยก็ไม่ได้จะช่วยลิเวอร์พูลอะไรต่างๆหรอกครับพวกผมเนี่ยแค่ทำไปตามหน้าที่ของตัวเองต้องการเก็บชัยชนะอยู่แล้วนะครับแต่แค่ทำไม่สำเร็จเท่านั้นเองนะครับก็ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับลิเวอร์พูลแล้วกันแต่ว่าก็ไม่พวกผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะพวกผมก็จะอยากจะชนะเต็มที่ของพวกผมเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็ยังต้องการแต้มอีกนะครับในการที่จะอยู่รอดปลอดภัยบนพรีเมียร์ลีกนะครับอาอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะแต่ก็คืออยากจะทำผลงานให้มันดีๆต่อไปอย่างต่อเนื่องดีกว่านะครับต้องพูดอย่างนี้สำหรับแมนยูไนเต็ดนะอ่ะทีนี้เรามาว่ากันที่สถิติหลังเกมนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ชนะลิอ่าไม่ชนะอาร์เซนอลเลยนะครับตลอดหกนัดหลังสุดที่เจอกันนะอันนี้คือนับรวมทุกรายการนะครับแบ่งเป็นการเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปสี่เกมนี่คือสถิติที่ไม่ชนะอาร์เซนอลติดต่อกันยาวนานที่สุดนะครับนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมาฮะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ชนะอาร์เซนอลหกเกมเช่นกันนะครับเป็นการเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปสี่เกมเช่นกันนะครับและทีนี้เราไปดูเรื่องสถิติของบรูโน่ แฟร์นันด์ครับโอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับยังคงเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างของทีมยังคงเป็นเดอะแบกอย่างต่อเนื่องนะครับประตูที่ทำได้ล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นประตูที่สิบสองของบรูโน่ แฟร์นันด์สในฤดูกาลนี้นะครับเมื่อบวกกับอีกสิบสามแอสซิสต์ที่ทำได้เนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าปีนี้บรูโน่เนี่ยมีส่วนร่วมกันไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูนะครับ ในช่วง สาม ฤดูกาลหลังสุดเนี่ย อันนี้คือฤดูกาลที่ สาม ติดต่อกันแล้วนะ ที่บรูโน่ แฟร์นันด์เนี่ยมีส่วนร่วมกับประตู ยี่สิบห้า ประตูบวกๆนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เนี่ยครับนักเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีแค่ สาม คนนะฮะที่ทำผลงานแบบนี้ได้นะครับ อีก สอง คนก็คือโมเมดซาลาห์แล้วก็เออร์ลิงฮาลันด์นะครับสองอ่าเขาเรียกว่าเป็น key man ของจากค่ายลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือเอ่อทั้งหมดนะครับที่เก็บตกมาให้จากเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับถามว่าเราจะต้องรู้สึกยังไงก็คงจะเป็นความ feel feel ของความที่ว่าเสียดายที่ไม่ชนะ แต่ก็ต้องให้เครดิตกับคู่ต่อสู้อย่างอาร์เซนอลด้วยที่เขาก็ยังคงต่อสู้เพื่อการจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยากเย็นแสนเข็ญก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ต้องให้เครดิตกับความยอดเยี่ยมของดาบิดรายานะฮะที่เซฟลูกสำคัญสำคัญช่วยยื้อแต้มให้กับอาร์เซนอลกลับไปส่วนตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับก็ต้องไปปรับปรุงแล้วครับกับเรื่องของเกมรุกที่บางทีมีโอกาสมึงก็ควรจะทำให้ได้บ้างนะฮะในจังหวะง่ายๆเนี่ยนะฮะก็ควรจะให้มันเข้มแล้วก็ดุดันมากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะยกระดับตัวเองขึ้นไปนะ คุณจะไปปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นหรือคุณจะไปซื้อนักเตะใหม่อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยก็ค่อยว่ากันละกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเก็บตกจากเกมกับอาร์เซนอลเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับลองลงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ